กัดครับผม อยู่ครับ หาแล้วครับตัวแรกไม่อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับ อยู่ครับโอ้โหช่อนบินครับ อยู่ไหมครับอยู่ครับ กัดครับผม โอ้ย วันนี้เป็นอีกคลิปหนึ่งครับที่เราจะออกไปตกปลาช่อนคลองธรรมชาติกันนะครับ วันนี้ก็ สายพอสมควรแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าตกปลายังไง ให้ได้ตัวมีวิธีการเทคนิค ยังไงนะครับในการตกปลาแล้วให้ได้ตัววันนี้เราจะไปตกปลาช่อนกันนะครับ ก็ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับช่องตกปลากะน้าเยาว์ไปดูกันเลยครับ โอ้ครับ น้ำมันลดครับ ลดมากเลยครับนี่ กัดครับผม อยู่ครับ หาแล้วครับตัวแรก โอ้ยไม้แตกเลยครับพี่น้อง เชื่อใสสวยครับ ว้าว นี่ครับ ช่อนคลองธรรมชาตินะครับตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ ก็ ส่งเหยื่อไปนะครับให้ถึง ฝั่งนะครับแล้วค่อยๆลากลงมานะครับเคาะเบาๆนะครับ ถ้ามีตัวนี่ พุ่งมากัดแน่นอนครับ ไปดูแต้มต่อไปนะครับ เดี๋ยวลองแถวนี้ดูนะครับ ช่องน้ำไหล กัดแล้วครับ ไม่อยู่ครับ โอ้กัดเสียงดังฟังชัดมากเลยนะครับ อยู่ครับผม เอาละครับตัวที่สอง จืด นะครับ ช่อนคลองหมายธรรมชาติครับตัวเล็กตัวนี้นะครับ ก็ ส่งเหยื่อไปขึ้นฝั่งไปครับตีขึ้นฝั่งไปแล้วก็ค่อยๆลากลงมาครับ มีตัวกัดแน่นอนโดยเฉพาะช่อง น้ำไหลนะครับ ปลาออกินลูกปลาตัวเล็กๆนะครับปลาช่อน มีตัวแน่นอน เดี๋ยวลุ้นแต้มต่อไปเลยครับ เดี๋ยวจะลองตีเลาะชายตะลิ่งดูนะครับ โอ้โหครับ กระโดดกัดอยู่บน ตะลิ่งเลยนะครับ ดุมาก ทำไมครับ กัดครับผมอยู่ครับ ครับ สวยๆนะครับตัวนี้ แต้มที่3ครับ นะครับ คลองธรรมชาตินะครับ ปลาช่อนหมายคลองธรรมชาติตัวนี้วันนี้น้ำลดกัดดีจริงๆครับ นี่ครับไปดูลุ้นแต้มต่อไปกันครับ ลองตรงนี้ดูนะครับ ตัวเล็กครับ มีทางครับผู้ชม เวลาปลากัดก็ต้องส่งสาย หน่อยหนึ่งนะครับ ให้ปลามีเวลากลืนเหยื่อนะครับ ตรงนี้น่ามีตัวพี่น้อง ก็ดูตามที่มันมี กอไม้กอหญ้านะครับอยู่ชายตลิ่งนะครับ ปลาช่อนชอบไปซุกอยู่นะครับ กัดครับผม อยู่ครับ กัดเบาๆครับ มาแล้วครับ แต้มที่สี่ เชาะ ครับ ช่อน คลองหมายธรรมชาตินะครับ ก็ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างครับ ตัวที่ก็พุ่งมากัดเบาๆนะครับ เนี่ยก็วัดดูก็ ติดมา ตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับ โอเคครับไปลุ้นไปชมแต้มต่อไปนะครับ ขึ้นมากัดลูกปลาแต่ไม่ยาก หุ่นครับ ดุมากดุมาก แต่ไม่ยอมกัดเหยื่อเรา ครับ สายมาแดดก็เริ่มร้อนแล้วครับ ไม่ยอมกัดเหยื่อครับผู้ชม เดี๋ยวขยับไปอีกหน่อยนึงครับ กัดครับเบาๆครับ อยู่ไหมไม่อยู่ ส่งนานไปหน่อยครับ กัดแบบ กัดระแวงครับกัดห่วงที่ กัดครับอยู่ไหมครับอยู่ครับผม เบาๆเลยนะครับ ถ้าจะเป็นตัวที่มันขึ้นกับลูกปลาตอนแรกที่เรา เดินมาครับ ครับ ครับ ช่อนคลองหมายธรรมชาตินะครับ ไซส์สวยๆนะครับ ตีขึ้นไปบน ชายตลิ่งแล้วก็ลากลงมาครับ มีตัวนี่กัดแน่นอนครับ กัดแล้วก็ส่งสายสักหน่อยหนึ่งก็คือ ลดคันหน่อยหนึ่งนะครับ ลดเสร็จเราก็ วัดเลยนะครับก็ โอเคครับไปดู แต้มต่อไปกันเลยครับ กัดครับผม อยู่ครับ มาแล้วครับแต้ม ครับ แต้มหนึ่งครับตีล้อชายตะลิ่งนะครับ ส่งเหยื่อไปแล้วก็รอช้าๆนะครับ พอกัดปุ๊บก็ลดคันลงนะครับก็คือส่งสายนะครับแล้วก็ วัดนะครับ ไปลุ้นแต้มต่อไปนะครับ โอ้ย กัดนะครับเมื่อกี้ กัดแล้วคาย ลองดู ยักษ์ก็เอา กัดครับผม โอ้ย โอ้โหไม่ได้ดูเลยครับ ดีคันไม่หัก เวลาวัดปลานะดูดีๆนะครับผู้ชม เนี่ยสับเพ่านะครับนี่ คันหักเอาดื้อๆนะครับ นี่ก็รอยเท้าน่าจะเป็นรอยเท้าน้าๆนะตกปลานะครับนี่ เป็นทางเลยครับ เสียงการลุกปลาครับ นะครับ เหมือนจะมีตัววิ่งมาแล้วก็หยุดวิ่งนะครับ ลองดูใหม่ อยู่ไหมครับอยู่ครับผม พุ่งมาใส่นะครับตัวนี้ นะครับ ใส่สวยครับตัวนี้ เจ้า ครับ ครับ ช่อนไม้คลองธรรมชาติครับตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ ตีขึ้นไปบนฝั่งครับบนตลิ่งแล้วก็ลากลงมาก็พุ่งมาใส่เลยนะครับตอนแรกก็นึกว่ากัดแล้วคายครับก็เลยลองวัดดูก็ ยังอมอยู่นะครับ นี่ครับไซส์สวยเลยครับ พอปลามันกินเหยื่อนะครับเราก็ส่งสายก็คือลดคันลงนิดนึงนะครับแล้วก็ วัดนะครับ นี่ครับ โอเคครับเป็นรุ่นแต้มต่อไปนะครับ พุ่งมาใส่ แต่ตัวไม่ใหญ่ครับ ตรงนี้น่ามีตัวมากนะครับ เนี่ยชายน้ำตื้นตรงโค้งเนี่ย ปกติมันจะมีตัวนะครับ เนี่ยครับ กัดไม่โดน การตกปลาเนี่ยผมว่าความคิดส่วนตัวนะครับ ถ้าเรา ดูหมายออกเนี่ย โอกาสที่ได้ตัวสูงมากนะครับ ต้องอ่านหมายให้ออกนะครับ 50-50 นะครับส่วนตัวผมว่าการอ่านหมายให้ออกการดูหมายให้เป็นนะครับว่าตรงนี้มันมีปลา แล้วก็อีก 50% ผมว่าอยู่ที่เทคนิคนะครับ เทคนิคก็คือประสบการณ์เราเนี่ยครับ ปลาช่อนมันจะชอบอาศัยอยู่ชายน้ำตื้นนะครับ ถ้าน้องๆนะครับ ถ้าน้องๆที่กำลังจะหัดตกปลานะ ถ้าน้องๆนะครับ ที่กำลังจะหัดตกปลานะครับ ให้ดูนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นชายน้ำตื้นนะครับ ถ้าจะตกปลาช่อนนะครับ ตรงนั้นมีปลาช่อนแน่นอนครับ นะครับ พยายามหลีกเลี่ยง น้ำที่มันลึกๆนะครับ เพราะว่าปลาช่อนไม่ชอบไปอยู่ครับ น้ำลึก และอีกอย่างนะครับ น้องๆหนูๆนะครับ ที่ กำลังจะหัดตกปลานะครับ ที่สำคัญก็คือ ต้องว่ายน้ำให้เป็นนะครับ ว่าอุบัติเหตุลื่นตกน้ำอะไรต่างๆนานานี่มีตลอดนะครับ หรือว่าการเอาตัวรอดนะครับ การพยุงตัว ในน้ำนะครับ ไม่ให้จมน้ำนะครับ ต้องเรียนรู้ต้องมีทักษะตรงนี้นะครับ ถ้าพลาดนะครับ มันก็หมายถึงชีวิตนะครับสำหรับน้องๆหนูๆ กัดไม่โดนครับ พุ่งมากัดเลย มีตัวอยู่ตรงนั้นนะครับ กำลังจะวิ่งมาชาร์จเหยื่อนะเมื่อกี้ อยู่ด้านขวามือนะครับ กัดครับผม อยู่ครับ นี่ครับ มันจ้องจะตะครุบเหยื่ออยู่แล้วนะครับ จ้องจะชาร์จเหยื่ออยู่แล้ว หลุดพี่น้องหลุดครับ เกิดไม่ได้ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อนครับ นะครับ ช่อนคลองธรรมชาตินะครับ ใสสวยๆเลยครับ เจ๋ครับ กัดครับผม อยู่ครับโอ้โหช่อนบินครับ อยู่ไหมครับอยู่ครับ เนี่ยครับ เขาตีส่งเหยื่อไปเข้าเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้คิดว่ามีตัวครับ ไม่น่าไม่รอดนะครับ เริ่มเหนื่อยแล้วครับตีเหยื่อไม่ออกแล้วครับ ครับเหยื่อลงกัดเลยครับไม่รู้ว่าติดส่วนไหนครับ <laughs> โอ้อยากให้ท่านผู้ชมเห็นเลยครับช็อตเมื่อกี้ เชื่อ ครับ ช่อนคลองธรรมชาติครับ เหยื่อตกถึงน้ำนี่ ฮุบอะไรนะครับนี่ ยังไม่ได้กอเลยครับวัดก็วัดเบาๆนะครับโอเคครับ ครับวันนี้ก็ น่าจะปิดทริปกันแค่นี้นะครับก็ได้ตัวพอสมควรวันนี้ก็ถือว่าได้เยอะนะครับ ปลาช่อนไซส์ สวยๆก็ได้ตัวเล็กๆก็มีปะปลายนะครับ ก็เป็นหมาย คลองธรรมชาตินะครับวันนี้น้ำลดปลากัดโคตรดีเลยครับผู้ชม วันหน้าว่าจะมาลองใหม่สักครั้งหนึ่งครับ วันนี้ก็น่าจะพอสมควรนะครับ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับช่องตกปลากะน้าเยาว์นะครับจะหาคลิปสนุกๆในการตกปลานะครับเทคนิควิธีการ การส่งสายหรือว่ารายละเอียดต่างๆในการตกปลาช่อนให้ได้ตัว ถ้าน้องๆหรือว่าท่านไหนที่เห็นว่าเป็น ประโยชน์มีสาระก็ช่วยกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับช่องเล็กๆช่องหนึ่งนะครับ ครั้งต่อไปก็จะหาคลิปสนุกๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเรื่อยๆนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ